มันเด้กพี่นาโอ้ยขายชู้เลยกนได้กินทับเปี่ยซีซาทกจัาหหออะไรป่ะเนาะไม่ได่หรกมันแชร์ใ่กันยุ้วะอืขืนรถแล้วบอถูกวเม็นบุติแบดเบิร์ดปุักจือกิตงขัาเปี๊ยบานทำหนึ่งแะกินเพื่อนให้เส็กยังไร้เกยอยู่ กุ้งเับปกุ้งเหมือ่กนขัปุ้งอันปร่หม่อยังอีสานยงโมเไแรดีเมาผ่ากัมาเดีย์รวยทังเียกันบ้าเฮ้ย่าบอร์เห็นเหรคอยเเนาะ cơ là để lọ mai, để bay khăn mai nó hợp với tổ. đấy, อร่อยอร่อยจะิังไงให้ทายเลยกันมีทายหมหนมั้แอบแต่เขาเสียไปดิพี่อู้เผเหเยอะมากเเวนไปสือขนมคิดคนหลกก่อนน้อยางนอนตอนนั้นยงอนอยเาเลงานเมื่อตีห้าช ลงานตีหาแล้เจลดเรือแค่เลือได้ขอมาก่อน